สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมาทำการ test แบตนะครับของ รถ deco G5 นะครับผมเพิ่งได้รถมายังไม่ถึงอาทิตย์นะครับเห็นมีปัญหากันเรื่องแบตกันเยอะตัวผมเองก็เจอปัญหาเรื่องแบตนะครับ หน้าจอไม่โชว์เปอร์เซ็นต์แบตนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาลอง test แบตดูว่า 1 ลูก 72 โวลต์ 21 แอมป์จะวิ่งได้กี่กิโลนะครับ เบื้องต้นของเรานะครับเราจะ test แบตทีละลูกโดยการขี่ไปเป็นลูกๆแล้วให้มันตัดไปเลยนะครับเราจะได้รู้ระยะทางจริงว่าต่อลูกเนี่ย จะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับ ผมจะเอามาวางไว้ที่วางขานะครับในการเดินทางครั้งนี้ นะครับผม เราเริ่มเดินทางกันนะครับนครปฐมตลาดปลาบ้านโป่งนะครับผม เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะครับจากตลาดปลาบ้านโป่งวิ่งไปตรงถึงแยกเมืองกาญแทนนะครับเพิ่มระยะทางนิดนึง แบตก็ยังไม่หมดนะครับอันนี้ต้องแจ้งก่อนนะครับนี่แบตสำรองอีกหนึ่งลูกยังอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะตอนนี้นะครับตัวแบตก็ตัดไปแล้วนะครับ
เราจะไปต่อนะครับ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะได้กี่กิโลนะครับตรงนี้คือน่าจะเป็นแยก เมืองกาญนะครับ วิ่งมาแบตลูกเดียวนะครับอันนี้แบตลูกเดียวจริงๆนะครับ ตอนนี้เราได้ทำการเปลี่ยนแบตแล้วนะครับเราเปลี่ยนแบตเรียบร้อยแล้ว นะครับอันนี้เราเปลี่ยนแบตลูกใหม่เข้าไปแล้วครับ เดี๋ยวเราจะพร้อมขี่กลับกันแล้วนะครับ ผลสรุปวันนี้นะครับในการขี่นะครับขาไปนะครับแบต1ลูกนะครับจะวิ่งได้ที่ระยะทางประมาณ33กิโลเมตรนะครับด้วยความเร็ว75กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมแช่ที่เกียร์3ยิงยาวๆไปนะครับจน BMS ตัดนะครับอยู่ที่ตรงนั้นนะครับแล้วก็ ส่วนขากลับนะครับผมเปลี่ยนอีกลูกหนึ่งนะครับเพื่อวิ่งกลับนะครับใช้ ความเร็ว top speed นะครับที่ทำได้นะครับคือ91กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอันนี้ต้องแจ้งตามตรงนะครับว่า กระแสแอมป์ที่หน้าไมล์ โดดขึ้นไปถึง 98 นะครับ เท่าที่ผมเห็นนะครับ น่าจะตัดที่ 100ความเร็วน่าจะได้มากกว่านั้น ถ้าคนขี่ตัวเบานะครับ ผมน้ำหนัก 90 โล มันก็เลยอาจจะทำให้กระแสขึ้นเยอะเกินนะครับ แต่ถ้าเป็นคนตัวเล็กๆ น่าจะมี แตะ100ได้ อันนี้พูดตามตรงนะครับ ขากลับมาก็โอเคครับ รถโดยรวมดี อันนี้พูดตามตรงนะครับ เบรกดีมากเบรกนี้แบบกดอยู่เลยนะครับ แต่ช่วงล่างยังกระด้างกระด้างอยู่ นะครับตามนี้เดี๋ยวผมจะแจ้งรายละเอียดในคลิปนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ